สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับวันนี้มาดูสูตรข้อมูลการคำนวณนะครับเลขวิ่งบนนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับปักหลักทั้งสามสูตร จับชนกันนะครับก็จะได้ชุดเดียวนะครับตรงตรงสามตัวบนนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ชื่นชอบนะครับข้อมูลตัวเลขน้อยชุดนะครับวัดดวงกันไปเลยนะครับหนึ่งชุดหนึ่งตัวนะครับมาก็เฮนะไม่มาก็ถือว่านะครับ เสี่ยงโชคนะครับซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับแค่ชุดเดียวก็ ลองดูนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับ สูตรนี้มีสถิติอยู่ที่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เก้านะครับสองงวดแรกนะครับมีแค่สูตรหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ หลักสิบ สองหลักหน่วยสองออกสอง สองนะครับงวดต่อมานะครับหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยศูนย์ออกเจ็ด ศูนย์นะครับ มาคำนวณกันเริ่มจากงวดที่สามนะครับโดยหลักร้อยนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้า อ่าโทษทีหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ หลักร้อยนะครับสี่บวกเจ็ด เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งอ่ายี่สิบเอ็ดบวกเก้านะครับได้สามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเจ็ดได้หลักร้อยนะครับเป็นเลขเจ็ด ต่อมาหลักสิบนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ ร้อยกับหน่วยนะครับอยู่ด้วยกันนะร้อยนะครับปากกาสีน้ำเงินหน่วยปากกาสีแดงนะครับหลักสิบอยู่ข้างบนนะครับ หลักสิบใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ สามบวกกันสามครั้งได้เก้านะครับเจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่นะครับก็ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะครับ หลักสิบ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดอ่ะโทษทีนะครับบวกผิด สี่บวกสี่นะครับได้เท่ากับแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับสิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับได้หลักสิบแปดต่อมาหลักหน่วยนะครับใช้หลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขสี่คงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบได้ศูนย์นะครับจากนั้นบวกกันเลยเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับได้หลักหน่วยเจ็ด สามตัวบนเจ็ดแปดเจ็ดนะครับตรงๆนะครับอ่า ครับก็มาต่อกันงวดต่อมานะครับเป็นงวดที่สามงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่หลักร้อยนะครับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสามสิบสองนะครับได้หลักร้อยเลขสอง ต่อมาหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่าอ่ะโทษทีแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดนะครับได้หลักสิบเจ็ด ต่อมาหลักหน่วยนะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกหกได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวก สี่นะครับได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสองเจ็ดสอง หลักร้อยสองนะครับหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยสอง สามตัวบนตรงนะครับสองเจ็ดสอง ครับต่อมาเป็นงวดที่ห้านะครับอ่ะหลักร้อยห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้าได้หลักร้อยห้านะครับต่อมาหลักสิบ ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดได้หลักสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสองได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับ ได้หลักร้อยห้าหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยเก้านะครับสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า หลักร้อยห้านะครับหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยเก้า ห้าเจ็ดเก้านะครับตรงๆสามตัวบนนะครับถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับ อ่ะงวดที่หกหลักร้อยนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสาม อ่ะโทษทีหกบวกแปดได้เท่ากับ หกบวกแปดได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า สิบเก้านะครับลืมบวกสี่นะครับสิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้สามสิบสองนะครับ สามสิบสองบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบ นะโทษทีสามสิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับได้หลักร้อยเลขเก้า โทษทีนะครับบวกผิดนิดหนึ่ง ต่อมาหลักสิบนะครับหกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าได้สี่สิบ สี่สิบบวกเจ็ดได้สี่สิบเจ็ด ได้หลักสิบเจ็ดนะครับต่อมาหลักหน่วย เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับได้หลักหน่วยสอง หลักร้อยเก้าหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยสองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนเก้า เจ็ด สอง หลักร้อยเก้านะครับหลักสิบเจ็ดหลักหน่วยสองนะครับสามตัวบนตรงเก้าเจ็ดสองตรงๆนะครับ เป็นงวดที่หก ครับต่อมานะครับ งวดที่เจ็ดนะครับหลักร้อยสองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบแปดได้หลักร้อยแปดนะครับ ต่อมาหลักสิบ สองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกเจ็ดได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับห้าสิบหกนะครับได้หลักสิบเลขหก ต่อมาหลักหน่วยนะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนแปดหกหนึ่ง หลักร้อยแปดนะครับหลักสิบหกหลักหน่วยหนึ่ง สามตัวบนแปดหกหนึ่งนะครับ หลักร้อยแปดหลักสิบหกหลักหน่วยหนึ่งอ่ะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับอ่ะทีนี้มาดูงวดที่แปดนะครับ หลักร้อยนะครับหกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้สามสิบ สามสิบบวกสี่ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสี่ได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบห้านะครับได้หลักร้อยห้า ต่อมาหลักสิบนะครับหกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบเอ็ดได้หนึ่งหลักสิบนะครับ ต่อมาหลักหน่วยหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเจ็ดได้หลักหน่วยเจ็ดนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนห้าหนึ่งเจ็ด หลักร้อยห้านะครับหลักสิบหนึ่งหลักหน่วยเจ็ดสามตัวบนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับตรงๆถูกเป็นงวดที่ แปด ส่วนนี้มีสถิติอยู่ที่แปดงวดนะครับงวดนี้จะมาครบทุกหลักหรือไม่นะครับไม่มีใครทราบได้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเป็นเพียงวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆ จะเลือกใช้งานนะครับตามหลักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่จะเห็นชอบนะครับในความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ มาดูที่หลักร้อยนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับแปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเก้า ได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้านะครับได้ หลักร้อยเป็นเลขห้านะครับ ต่อมาหลักสิบนะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับ ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับ ได้หลักสิบเป็นแปดนะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วยหนึ่งบวกสองเท่ากับสามนะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งอ่าสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปดนะครับ สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ สามตัวบนตรงนะครับชุดเดียว สามตัวบนตรงชุดเดียวนะครับห้าหนึ่งแปดนะครับจะมานะครับครบ นะครับ ตรงตามหลักหรือไม่นะครับหรือว่าจะมาแค่สองตัวนะครับหรือว่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ จับชุดสองตัวก็จะได้ห้าแปด ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็แปดหนึ่งนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ นำไป วิเคราะห์พิจารณานะครับตัดชุดใช้งานสองตัวกันดูนะครับเผื่อมันจะมานะครับไม่ตรงตามหลักก็ได้นะครับ ขอให้มันมานะครับทั้งสามสูตรเป็นใช้ได้นะครับผมหรือจะมาแค่สองสูตรก็ได้สองตัวนะครับ วันนี้ก็น่าจะเล็งไปที่นะครับ แปดนะครับเป็นหลักนะแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง แปดห้านะครับ แปดหนึ่ง แปดห้าเนาะแล้วก็หนึ่งห้านะครับจะได้ตัวเลขออกมาเป็นสามชุดนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะอ่ะ ลองจับชุดนะครับ สองตัวนะมีห้าแปดนะครับ ห้าหนึ่งนะแล้วก็ แปดหนึ่ง ก็จะได้ตัวเลขมานะครับสองตัวสามชุดนะครับอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ลองนะครับ อ่าไปวิเคราะห์พิจารณาดูถ้าชอบนะครับก็จัดเลยในชุดนี้นะครับสูตรนี้นะครับสามตัวนะครับห้าแปดหนึ่งนะครับชุดเดียวนะ อ่ะเป็นข้อมูลสุดท้ายนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้โชคดีเฮงๆทุกท่านนะครับชุดสรุปก็สรุปให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านกันไปแล้วนะครับ งวดนี้นะครับเน้นวิ่งนะครับไปที่แปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ะสำหรับวันนี้จบข้อมูลกันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้โชคดี พบกันใหม่ในงวดถัดไปนะครับสำหรับงวดนี้สวัสดีครับ